แบบ high class
อ่า อ่าใช่ครับเอาได้เลยเซตลงไปบนตัวขนมได้เลย
อืม
ได้
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเราใส่ผิวส้มซ่าด้วยเหรอครับ
ถูกต้องครับจริงๆจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แต่การใส่มันเพิ่มมิติในเรื่องของกลิ่น
ครับ
ทำให้ตัวของกลิ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วมันจะไปได้ดีกับตัวของ Zespri SunGold ของเรามากๆ
อื ม โอ้โห เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับเห็นไหมครับ อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้เอง
<laughs> นี่ไงเรียกว่าวันนี้ได้มาเรียนรู้วิธีการทำอาหารเลย
เอาใหม่ให้แก้มือ ให้แก้มือให้แก้มือไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคได้เลยอ่ะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
กิน
แค่นั้นแหละโอเคนะฮะ อ่าหอมมาก
เป็นไงอ่ะ
เรียกเราเรียกว่าท้าสามัคคี เราเรียกว่าท้าสามัคคีนะฮะ
นี่แต่ดูสนุกนะผมว่าการทำอาหารเป็นสิ่งที่ง่ายๆและทุกคนสามารถเข้าครัวทำได้
ต้องจริงๆอย่างที่ผมบอกอุ้ยเสร็จอุ้ยน่าทานน่าทานมาก
ได้ได้ได้
น่าทานไหม
อ่า
น่าทานนะผมน่าเดี๋ยวผมจะใส่จานให้แล้วได้ยกถ่ายรูปเนาะ
อ่า อ่าดูดีนะ high class นะ high class อ๋อ
มา ไม่หยุดเราพูดไม่หยุดเลย
โอเค
โอเคอ่าโอเคอ่าโอเคเดี๋ยวน้องนุ่นยกถ่ายรูปนิดนึง
มาหาถ่ายรูป
เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูนี้นะครับเป็นตัวของ Tart Cream Cheese อ่า Zespri SunGold นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นเมนูง่ายๆนะฮะอย่างที่ผมบอกเลยว่าสำหรับตัวนี้สวัสดีครับโอ้ยมีหน้ามาด้วยดีใจมากแม่ดีแล้วแม่
ชอบมากอันนี้คืออะไรกำลังอินกำลังอินเออ
แม่ขอบคุณครับ
เออ เชฟอินอันนี้เป็นยังไงพอเราได้นำซันโกกีวีมาเป็นส่วนผสมเป็นวัตถุดิบหลักแล้ว
ครับผม จริงๆผมบอกงี้ก่อนว่าจริงๆแล้วผมเป็นลูกค้าของอ่า Zespri SunGold อยู่แล้ว
ครับผม
ทั้งตัวของสีเขียวก็ดีหรือว่าสีทองก็ดีผมผมกินแล้วก็ใช้อยู่แล้วนะครับซึ่งปกติผมเปิดร้านขนมครับแล้วก็ตัวของ Zespri ก็เป็นหนึ่งในวัตถุดิบที่ผมใช้ที่ร้านอยู่แล้วมันเลยง่ายมากๆในการเอามา
อ่า
create ต่อ
แต่ว่าคุ้นเคย
คุ้นเคยอยู่แล้ว
แล้วก็สามารถ create เมนูได้อีกมากมาย
ต้องซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่บอกเลยว่าสำหรับตัวของ Zespri เนี่ยใครที่เป็นไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพหรือไม่สุขภาพผมว่า
ครับ
ผลไม้นี่อร่อยอ่ะเออแล้วมันดีต่อสุขภาพมากๆเลยว่าเป็นอะไรที่แบบ
อ่า อ่าฮะ
แนะนำแนะนำเมนูวันนี้ครับเป็นเมนูที่ไม่ยากนะครับทุกคนลองเอาไปทำตามกันดูเออ
ชอบชอบมากนะเออโอ้โห
สวยเนาะ สวยไหมครับสวยไหมสวยไหม
เดี๋ยวนี้เขาจะไปทั่วเวทีโอ้โหผมอ๋อ
สวยนะ
อ่า
โอเค
โอเคงั้นตอนนี้เรียกว่าสองเมนูนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพร้อมเสิร์ฟกันดีกว่า
เดี๋ยวเรามีแจกด้วย พร้อมเสิร์ฟแล้วทั้งสองเมนู
พร้อมเสิร์ฟ ทั้งสองเมนู
เดี๋ยวให้ น้องนิวนะครับกับพี่ซีได้เสิร์ฟให้กับ
สนสน
แฟนคลับ
อ่าเดี๋ยวได้ลงไปเสิร์ฟกันเดี๋ยวมีมา